ควายเลย
มา เดี๋ยวออกข้างนอก
ตัวเมีย
เดี๋ยวออกข้างนอก
อ้วนนะอ้วนน่าดูนะ
เป็นหมัน
อ๋อไม่ใช่หมันเหรอ ดูออกยากกันนะมันอยู่ใต้นี้นะ เดี๋ยวท่านเตะแล้วเนี่ย ขยับพลิกยำให้หน่อยได้ไหม เผื่อมันขาได้ออกมา เป็นมุดอยู่ข้างใน
ก่อนว่าที่ว่าแม่เหยียบขาหัก
ตรงนู้นนะ
ไอ้ลูกตัวเมียแล้วมันไล่ตีเขาแล้วแหลกหมดเลย มันเหมือนตัวผู้
อืม เนี่ยชัดเลย ทะเลาะกัน
มันห่วงด้วยนะ
อ๋อ
ก้อนเนื้อลูกเท้าเฉยตีข้างหลัง
อันนี้มีกระดูกมีข้อ
ใช่มีกระดูกแต่หัวไหล่เลย
อันนี้ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ
หัวไหล่ ไม้เนี่ยมีมียาวแต่ ก็เยอะ
ในคอกเราเองเลยนะ
ใช่ครับ
อืมต้องเกิดตอนแรกก็คิดว่าไงที่เห็นมันอยู่
ลูกก็ เกิด สิบสามสี่ปี
สิบสี่ปีแล้ว
ประมาณสิบสี่สิบห้าปีเนี่ยครับเกิดมา
อืม
เกิด เกิดสิบสองสิงหาปีปีไหนอะสิบสี่ปีที่แล้วอะครับ
สิบสี่ปีที่แล้วแล้วตอนเราเจอครั้งแรกเราเรามีความคิดยังไงฮะ
ใช่ ตอนแรกคิดว่าแม่มันน่ะเหยียบลูกมันขาหัก
อ๋อ
ลากมาดูก็มีห้าขา
ห้าขา แล้วมันมีอะไรพิเศษมากกว่านี้มันดื้อไหมเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายเลยไหมฮะ
ไม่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 ดื้อครับ
อืม
เลี้ยงง่ายอยู่ครับ
เลี้ยงง่ายอยู่
ครับ
แล้วว่ามันเคยมีลูกเลย
ไม่เคยมีลูกเลยครับ
มันเป็นหมันหรือไม่ให้เขาทับอ่ะ
ไม่ไม่ให้เขาทับมันมีแต่ไปไล่ทับ
ไม่ทับเขา
ครับ
อืม แล้ว มีโชคมีลาภเลยมั้งฮะเจอมันเนี่ย
ไม่ไม่ได้ขออะไร
ไม่ได้ขออะไรเลย
เราไม่ได้
แล้วมีคนมาแอบมาดูบ่อยไหม
มีครับมีมาดูบ่อยตอนเด็กๆมากันมาทุกวันครับ
ดูบ่อย อืม
ตอนมันเล็กๆสิบปี
นี่ก็สิบกว่าปีสิบห้าปีแล้วนะ อายุสิบห้าปีแล้ว
อ่าสิบปีห้าประมาณ
แต่ก็เป็นปกติเริ่มแข็งแรงดีไม่มีอะไร
แข็งแรงดีไม่มีอะไร
แล้วเท้าซ้ายนี่มันใช้ได้ไหมที่งอกมาเนี่ย
มันมันก็มีเป็นอย่างนั้นครับมันไม่ได้
แต่มันขยับได้ปกติมันอยู่
ใช่ครับ มีสามเล็ก
ขาเล็บด้วยอ้าวปกติมันสองเล็บงั้นหมด หมดนี่ก็สามารถวะ <laughs> งั้น